ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับทั้งสองได้ยินบ่
ค่ะ ได้ยินค่ะ
อืมครับ อัน
อ่า
พ่อ พ่อพรเซียนขอนแก่นเนาะ
ไอ้บ่แม่นเซียนดอกลูกเอาจะว่าเซียนแต่เซียนที่เก่งเกิน
<laughs> ครับ
พ่อพรขอนแก่นเนาะค่ะ
ครับ พ่อพรขอนแก่นนะครับ
แม่นครับแม่นบ่แม่นจงอาจารย์บ่แม่นเซียนอิหยังดอก
ค่ะนี่อันนี้หลักฐานของงวดที่แล้วเนาะค่ะ
อ๋อ โอ้ ตัวเน้นด้วยเนาะ
ตัวเน้นด้วยนะคะ
ยกขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง เออ
นี่คันขึ้นแต้มหนึ่งเนาะ
เออ เกือบเข้าบนล่างเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับก็มีอยู่หกแต่มันบ่บ่มันบ่สอบก็เลยบ่เอาจัดให้ก็เอาไปใส่ห้าหกซะ
อืม ครับ
อืมวันนี้ก็มีให้สี่คู่ห้าคู่
อ๋อ อ๋อ
แต่ก็สิค่อยเฮ็ดเป็นสองคลิปเอาเด้อ
ค่ะ
ครับ
อ่าคลิปที่สองก็ประมาณสักคันคือเอาคือจังให้เร็วหลายมันตกที่เพิ่นก็ลืมมันสิแหม
แม่นค่ะ
อ๋อครับ
พอจะป้อนให้มันเหลือหน่อยที่สุดก็จะเป็นเฮ็ดเป็นคลิปที่สองให้
ครับผม
อ่าเป็นเป็นเน้นๆไปให้
ครับ
พ่อได้หลายบ่ค่ะ
ก็ได้ออนไลน์ไปสิบสิบใบเอ้สิบสิบเลขหนึ่งมันมาลูกแล้วก็ซุ่มเพิ่นเป็น เอฟ ซี เพิ่นมาเอาเพิ่นก็มาฝากคนละใบละใบ
อ๋อ
เพิ่นบอกเพิ่นไปซื้อให้เพิ่นไปซื้อนะเพิ่นได้มาหลายใบเพิ่นก็มาแบ่งให้
ค่ะ
อืม ครับ
อ่าปัตตะเพียนนะครับ
ครับ
มันออกตรงๆเลยเนาะ
ได้ประมาณนั้น ลอตเตอรี่นี่ก็สิบใบแล้วก็ในแอปเป๋าตังค์นั่นอีกสิบใบ
โอ้
โอ้ยี่สิบใบอีกแล้วเนาะค่ะยี่สิบใบคืองวดที่แล้วเลย
แม่ลูก
เออ
แม่ครับคือคือพ่อจะกันทุนซื้อแบบลักษณะนี้นะลูก
<laughs>
ครับ
สิบใบแล้วอีกสิบใบนั่นก็เป็น เอฟ ซี เพิ่นผู้เพิ่นมาเอาไปนั้นเพิ่นก็เอามาให้ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ก็สิเล่นทุนคือเอาแต่ทุนมันเอาแต่กำไรมันเล่นละทุนเขาก็เก็บไว้คือเล่นซ้ำนี้คือวัดวาสนาเขาได้ซ้ำนี้
ครับ
อืมยี่สิบใบก็ได้หลายอยู่เด้พ่อ
<laughs>
<laughs> แต่ว่าได้แค่เจ็ดแปดแม่นบ่ค่ะ
พอได้ส่ง แม่นครับได้เลขเจ็ดแปดตัวเดียวเลย
อืม ค่ะ
พอพ่อพ่อให้ตั้งแต่แรกคือพ่อบ่กลับเลขเลยคือให้เจ็ดแปดก็คือเจ็ดแปด
อืม
อืม
อืมครับ
นะมันมันมั่นใจครับมันว่าได้มั่นใจพ่อก็ถือว่าเน้นล้าง
ค่ะ
อ่าพ่อมั่นใจเนาะ
ครับ
อันนี้จะมีมีแนวทางคิดว่าอาจจะอาจจะแตกข้างบนข้างล่าง
อืมค่ะ
อ๋อครับ
วันนี้วันนี้วันนี้พ่อจะให้ไปรอบแรกนี่พ่อจะให้ไปหกชุดก่อน
ค่ะ
อ่าเอาเอาเลขเขียนเลขตั้งหลักแต่เลขแบบอ่าติดบนติดล่างลงน้ำเลยลูก
ครับ
ให้คนนึงเอา
เลขหลักบ่ค่ะ
อ่าเลขห้าตัวเลี่ยง
ครับ
อ่าให้ให้นุชให้สักกันเอาลงในหัวกระดาษเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะบอกเอาเริ่มเนาะ
ครับผม
ค่ะ
อ่าสอง ศูนย์
สองศูนย์
หก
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 เจ็ด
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 เก้า
เก้า
เก้า อืมครับ
หัก หักต่อไป
ห้าตัวค่ะ
หักตัวเลยนะ
ห้า ห้าตัวครับ
โอเคครับ
ค่ะ
โอเคจับจับจับชุดเด้อ
ครับ
สองศูนย์
สองศูนย์
สองศูนย์หกศูนย์
ค่ะ
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
อ่าแล้วก็เจ็ดหก
เจ็ดหก
กี่ตัวแล้วลูกสี่ตัวเนาะ
ค่ะสี่คู่ค่ะ
ครับ
อ่ะเอาสามเก้าสี่เก้า
จะตอบให้ก่อนนะ
สามเก้าสี่เก้า
สามเก้าสี่เก้า
แมนครับ
ค่ะ
อืม ครับ
คือเป็นคำนวณ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพ่อจะเฮ็ดเป็นสองคลิปไปเด้อ
ค่ะ
ครับ
ประมาณวันที่ประมาณวันที่ยี่สิบห้าพ่อจะส่งให้หนูไปไปให้อีกเที่ยวนึง
ค่ะ
ครับ
ให้พ่อดูคักๆมันคือเอาเอาไปเพิ่นเร็วหลายเพิ่นหมู่เพิ่นก็ลืมเนาะพ่อ
แม่น
ครับ
กับดูคือกันในคลิปกับเพิ่นก็เบิ่งหลายอยู่ทั้งสองคนนั่นล่ะ
ค่ะ
ครับ
ในคลิปนิ้วนึงรู้สึกว่าสิบหมื่นคนได้บ่
ค่ะ
อา สี่หมื่น
ค่ะ
ครับพ่อ <chuckles>
ปานนั้นติ
ครับ <chuckles>
ค่ะเบิ่งคนติดตามหลายอยู่ค่ะ
โอ้และและของและของ และของน้องล่ะ
ก็จักคนเนาะเกือบหมื่นคนอยู่ค่ะช่อง
อืม
ครับ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อขอถามเลยเอ่อน้องเกิดปีใดลูก
อันสองพันห้าร้อยสี่สิบสามค่ะ
เอาเอาปีเอาปีปีไทยไหม
เอาปีปีไทย
ก็ทะลุขันเถาะมาลงมาเต็งอย่างนี้
อ๋อ ปีมะโรงค่ะ
มาลงเดี๋ยวเด้อพ่อจะเบิ่งอันนี้ให้แป๊บหนึ่งมาลงมาลงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อมีนี่อยู่โอ้ยโชคลาภสุขภาพโอ้มีอืมมีช่องทางสำเร็จผลประโยชน์และโชคลาภอยู่ก็ระวังแต่อันนั้นละเกี่ยวกับโรคของผู้หญิงอย่างเดียวเรื่องโรคภัยเนาะ
อ๋อ ครับ
อืม
จนจนโชคลาภกับมีแน่มีมีพ่อประมาณ
ค่ะ
อ่าให้ระวังทั้งของเกี่ยวแก่กับสุขภาพผู้หญิงนั่นแหละแล้วแล้วของนิ้วล่ะลูก
อืม อัน ปีฉลูครับ
ฉลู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 โอ้ยฉลู
<laughs> คือโอ้ย
เจ็บหัวเข่าบ่เจ็บเจ็บหัวเข่าบ่ลูก
เพิ่นมีแต่ปวดหลังค่ะเมื่อวานนี้จะเจ็บหัวเข่าบ่
อ่าหัวเข่าเน็ตชาบ่แบบเน็ตชาไปยังสิแม่นบ่
ค่ะ
ครับ
อ่าโอ้ระวังนิดหน่อย
อ๋อครับ
โชคลาภบ่ค่อยมีแล้วนิ้วอย่าเล่นเด้อ
ครับ <chuckles> อืม
<laughs>
<chuckles>
แม่นอยู่ค่ะ
บ่ต้องเล่นดอกอ่านิ้วบ่มีโชคของของน้องก็มีอยู่นิดหน่อยก็พอไปได้
อืม
แต่อย่าหลาย
ค่ะ
คันซื้อเลขก็สิได้แต่สองตัว
อืมครับ
อ่า
อืมพ่อเบิ่งดวงได้นำบ่ค่ะ
ให้ระวังระวังเกี่ยวกับเอ่อโรคเกี่ยวแก่กับผู้หญิงเพิ่นล่ะ
อืม
เกี่ยวแก่กับสุขภาพอะนะของของนิ้วไอ้ของน้อง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ่าเห็น
อืม
เห็นได้แอดน้องดอกหน้าตาเหมือนลูกสาวพ่อมันก็เออเป็นน่า
<chuckles>
คิดไปคิดฮอดลูก
อืมครับ
ค่ะ
เออ
อืม
ลูกลูกสาวไปเฮ็ดงานเป็นพยาบาลอยู่พุ่นล่ะโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าทั้งนนทบุรี
อ๋อค่ะ
อ๋อ เป็นข้าราชการเนาะ ลูกสาวพ่อ
อ่า
พ่อเบิ่งดวงได้นำบ่ค่ะ
ครับพ่อ ไหนก็ลูก
เบิ่งดวงได้นำบ่จ้ะ
อ่ากับพ่อรู้เรื่องลูกเรียนมานิดหน่อยพ่อดูแลลูกเบิ่งของเจ้าของเบิ่งลูกของเต้าว่าผู้ใดเพิ่นเชื่อนะ
อืม ค่ะ
แต่ก็บ่แม่นว่าเก่งอิหยังดอกคือเฮาสรุปสรุปให้เพิ่นได้อยู่
อืม
ค่ะ
อ๋อ ครับ
บ่แม่นแก้บ่บ่ได้เรียนแก้เรียนหยังหรอกเพียงแต่เรียนรู้เห็นเบิ่งดวงดาวอันใดมันโชคมีโชคมีลาภมีโรคมีภัยอิหยัง
อืม ค่ะ
ครับ อืม
เอฟซี อยากเบิ่งดวงนำได้บ่ค่ะ
ทางแก้ เอ่อมันคันสิถามพ่อให้เป็นอันนี้มันบ่ได้ต้องคือว่าที่พ่อต้องการเอ่อเพียงแต่ว่าเป็นปีเป็นหยังจังซี่พอ
อืม
จบเลยสิบสอง
อ๋อครับ
ค่ะ
เดือนนั่นล่ะ
อืมอือ
ได้ตลอดสิบสองเดือนแต่สิว่าให้แก้นั้นนี่พ่อเฮ็ดบ่เป็นแบบนั้นคือ
อืม
คืออ่ามีโชคเกี่ยวกับโชคลาภเรื่องสุขภาพจังซี่นะพ่อเฮ็ดได้อยู่
ค่ะ เกี่ยวกับว่าเราสิมีโชคบ่งวดนี้จั่งซี้บ่ค่ะ
อืม
แม่นแม่นลูกแม่นบางเทื่อพ่อก็คือกันว่าแล้วที่นี่ถามนี่เพราะหยังบ่ดวงกำลังดวงดวงหนูกับสองคนนี่พ่อมันสิตรงกันบ่
อ๋อ อืม
เพราะเพิ่นพ่อเคยเอาเอาไงเพิ่นไปหลายคนแต่บ่มีผู้ถือ
อืม อืมครับ
ให้ให้แอดให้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 ยูทูบเบอร์คือกันนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็มีพี่น้องกันหลายคนอยู่แต่เบิ่งดวงมันบ่ไปนำกันบ่ได้
อ๋อ
อืม
บางเทื่อเฮาให้เพิ่นไปอย่างนึงเพิ่นไปเฮ็ดเพิ่นไปเขียนผิดจังซี่
ครับ
ค่ะ
เออมันมันก็เลยบ่ไปนำกันบ่ได้
อ๋อ ครับ
อืมว่าพ่อพ่อทดลองนิ้วกับน้องเบิ่งว่าพ่อสิลงงวดแรกถ้าบ่ผ่านก็คือบ่ผ่าน
อืม
อืมครับ
เข้าตรงๆเลยเดะเนาะเจ็ดแปด
เออ เข้าตรง ๆเลย
ค่ะบ่ได้กลับพร้อม
ครับ
งวดงวดนี้ก็คือเอ่อพ่อจะเน้นเน้นให้แต่ละตามนั่นล่ะคือกล้วยไว้ให้เรียบร้อย
<chuckles>
ครับ
ค่ะ
ตกกะก็เอาสมมุติว่าเฮาซื้อซื้อตรงร้อยนึงหรือยี่สิบเฮาตกกลับมันก็จักสิบบาทจังซี้กันทุนไว้
อ๋อ ครับ
พอเฮ็ดให้ตรงๆไปแล้วล่ะบ่ต้องกลับ
อืมค่ะ
อ่าพอเน้นนิ้วนิ้วน้องซื้อไอ้ศูนย์สองเก็บไว้แล้วลูก
อ๋อ
ศูนย์สองกับ
สามตัวบ่ค่ะ
อ่าซื้อลอตเตอรี่ไว้
ศูนย์สอง
ศูนย์สองแม่นครับ
อ๋อ ศูนย์สอง
อ่าหาเห็นลอตเตอรี่ก็หยิบจับไว้ยังคนละใบสองใบไปไปกลับนั่น
ครับ
ค่ะ
เอาเอาสองศูนย์นี่ก็สักสองใบศูนย์สองก็สักใบหนึ่งกันทุนไว้
อ๋อ ครับ
ต้องต้องเรียนแบบนี้แต่ของนิ้วนั้นด้านโชคลาภนี่บ่บ่ค่อยมีบ่มี
<chuckles>
ของน้องพอได้อยู่
ค่ะ ของของเดือนนี้บ่ค่ะหรือว่าของปีนี้คะพ่อ
ของของมันเป็นประจำเดือนลูก
ของประจำเดือน
อ๋อประจำเดือน
อืม
เออสิบหามือสิบหามือพ่อจะดูที่นึงสิบหามือพ่อจะเบิ่งเท่านึง
ค่ะ
อ๋อ
จากวันที่สิบหกไปฮอดที่วันที่หนึ่งอย่างเดียวจากวันที่หนึ่งไปฮอดวันที่สิบหกเป็นแบบนี้นะคือพ่อจะเบิ่งว่าเออพ่อสมมติว่าพ่อดวงพ่อพอดีภายในเดือนที่จะครึ่งเดือนนี้พ่อจะบ่เล่นเลยมันสิได้ดีมาบันไดพ่อก็บ่เอา
ค่ะ อืม
อืม ครับ
แสดงว่าหนูหยิบจับได้
มันก็เลยพ่อก็เลยบ่ค่อยเสียบ่บ่ค่อยเสียตังค์เรื่องเรื่องหวย
ครับ
ค่ะ
อืม สมมุติถ้า เอฟ ซี อยากดูดวงกับคุณพ่อเนี่ย ถาม คุณพ่อให้ สามารถให้ดูได้ไหมครับ?
ได้ลูกแต่แต่ถามพ่อไม่ได้นะพ่อไม่รู้จะตอบไงพ่อไม่รู้ข้อมูลพ่อเพียงแต่รู้ว่าปีนี้ปีเถาะมาลงมาเสมาเมียมาแม่อะไรวันนี้แล้วพ่อก็บอกได้
ค่ะ
อ๋อ
สุขภาพการเงิน
อ๋อ ครับ
เดี๋ยว
ค่ะ
เดี๋ยวใกล้ๆพ่อวันที่ยี่ห้ายี่หก
ค่อยไปตามโค้งสุดท้ายเนาะ
ผมเจอ อ่าบางบางบางครั้งพ่อจะจะเน้นให้ตัวสองตัว
ค่ะ ค่ะแต่ว่าสิมีเพิ่มบ่ค่ะ
ถึงมันสิได้ประหยัด
ก็มีเพิ่ม
ไหนก็ครับ
มีมีเพิ่มอยู่เนาะค่ะ
มีแต่สิลดลูก
โอ้มีแต่สิจับตัวเน้นค่ะ
อ๋อ มีแต่สีรถอ๋อ
มีแต่สิลดให้มันเหลือให้มันเหลือจะประมาณสองตัวสามตัวหรือสี่ตัวสูงสุด
ค่ะ
อ๋อ ครับ
ให้มันเหลือเหลือน้อยลงเนาะค่ะ
ให้หน่อยลงอันนี้พ่อก็เฮ็ดไปให้ให้เป็นเลขตั้งหลักไปให้เพิ่นหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้
ครับ ครับ
แต่พ่อก็สิไปพ่อก็สิซื้อในแอปเอาตังเอ่อสองศูนย์กับเจ็ดหก
อืม
อืม ครับ
ค่ะ
สิซื้อในสิซื้อแอปเอาตังอะเนาะ
ครับ
อย่างละสิบละสิบ
คุณพ่อก็ได้ยี่สิบใบเนาะงวดเมื่อกี้นี้เนาะค่ะ
ก็
อืม
พอได้อยู่ลูกก็ส่วนส่วนมากก็ได้น้ำ เอฟ ซี เพิ่นนั่นล่ะซุ่ม
อืม
พอปล่อยอยู่แถวบ้านเนี่ยบ้านจักร้อยกว่าคนนี่ล่ะถามเบิ่งกับมีผู้ใดหลายๆอยู่
อืม
ค่ะ
ครับ
คนได้ใส่ค่างวดรถงวดหยังได้อยู่นั่นล่ะแต่ละงวด
อืม ครับ
มื้อนี้ก็มาเฮาก็สิกลับไปพอได้วิ่งลงมาอยู่ที่อยู่ป่าไผ่เนี่ย
อืม <chuckles> ครับ
จนจนได้ไปลี้เนาะค่ะพ่อ
อย่าหาเว้านะ
<chuckles>
แต่ก็ไปยังไดก็ลุก
จนได้ไปลี้ในป่าไผ่เนาะค่ะ
<chuckles>
<chuckles> คนไปหาหลายเนาะ
โอ้มันหลาย
อืม
เพิ่นมาหลายเพิ่นมา
ค่ะ
ครับ
มาก็มีหม้องจอดรถเปิดมากเลย
อืม
โอ้
มาเยี่ยมมาหยังมาบอก
อืมค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นก็ธรรมดาเนาะ
ครับ ครับ
ให้เพิ่นนี่โชคให้เพิ่นเพิ่นก็มีน้ำใจมาหาเฮา
ค่ะ แม่นค่ะ
ครับ
ก็บ่ได้ขอเพิ่นดอกเพิ่นมาเอง
อ๋อ ครับ
คือเพิ่นได้โชคนำคุณพ่อเนาะเพิ่นก็มีค่าน้ำมงน้ำมันให้พ่อเนาะค่ะ
แม่นครับ อ่าเพิ่นก็
อืม
ค่ะ
มากับข้าวกับน้ำนี่เพิ่นก็อยู่บ้านบ่พอบ่ได้ซื้อดอกมีแต่เพิ่นซื้อไปให้
อืมมีแต่เอฟซี
อ๋อ ครับ
ซื้อมาฝาก
ใส่ไปใส่ตู้เย็นตู้หยังไว้ให้เต็มอยู่กินบ่ทันหมดล่ะ
ค่ะ
ครับ ครับและนี่ก็เป็นแนวทางนะครับผมแนวทางของพ่อพรขอนแก่นนะครับผมงวดก่อนเจ็ดแปดตรงๆไม่ได้กลับเลยนะครับ เอฟ ซี ครับโอ้แนวทางของคุณพ่อนี่แม่นเนาะ
อืมค่ะ
เพิ่นได้อันอันลอตเตอรี่งวดก่อนก็ยี่สิบใบงวดนี้ก็ได้อีกยี่สิบใบเนาะ
ถูกจนได้ไปลี้ในป่าไผ่อะคิดเบิ่งแบบเอฟ
เออ
ซี ถูกนำแล้วมาหาหลายจั่งซี้นะค่ะ
ครับผมอันนี้เพิ่นเพิ่นจะให้เลขหลักมาเนาะ สองศูนย์หกเจ็ดเก้าแต่ที่เพิ่นจับคู่มาให้ก็มีสองศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดหกสามเก้าแล้วก็สี่เก้านะครับผมเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยนะครับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ